สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ ผมเช่นเดิม นะครับ นี่นะครับ ดูผมอยู่ในเงานะครับข้างบนกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับบ่งบอก รถสวยรถดีนะครับ ต้องเข้าเรื่องเลยนะครับ
กฤษฎาพุทธา
ครับคันนี้นะครับ Audi นะครับ Audi A8 นะ Audi A8 เป็นรถนะครับไฮบริดนะครับรถระดับคลาสซีดานผู้บริหาร ถ้าเปรียบเทียบนะครับกับรถต่างค่ายนะครับก็พวกซีรีส์7นะครับ Lexus LS 460 BM S300 หรือ S500 นะครับBenz นะครับ Mercedes-Benz พูดผิดไปนิดนึงเมื่อกี้ Benz นะครับ S300 หรือ S500 นะครับตัวนี้จะเป็นตัว A8 A8 ยังไง A8 ตัวนี้เป็นตัวยาวนะครับ A8L นะครับ ให้ดูรอบๆกันก่อนนะครับ มาดูข้างหลังกันเลยนะครับว่าเนี่ยครับสัญลักษณ์ของเขานะครับ Audi เป็นรูป ลักษณะสัญลักษณ์ของเขาจะเป็น4ห่วงนะครับ4ห่วงนะครับถ้าเป็น5ห่วงกระเบื้อง นะครับติดตลกนิดนึงนะครับแต่รถกฤษดาเราสวย เพื่อไม่ให้เป็นการเครียดเพราะอากาศมันร้อนมาก นะครับ A8 A8L หมายความว่าตัวยาวนะครับ A8L ก็เหมือนกับ BM 740L อะไรลักษณะประมาณนั้นนะครับ L ก็คือตัวยาวนะครับ ดูนะครับ รูปทรงของเขานะครับ จะแบบเหลี่ยมๆหน่อยนะครับจะเหลี่ยมๆนะครับคันนี้ สีดำ ถือว่าสวย นะครับผมให้ดูรอบๆมาทางฝั่งนี้นะครับ สีดำตัดกับโครเมียมมันก็เป็นอะไรที่ น่ามอง พอสมควรนะครับ รถคันนี้นะครับ เคลือบนะครับเนี่ยผมให้ดูเลยดีกว่า เดี๋ยวลูกค้าบอกว่าสีมันล่นหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าไม่ใช่นะครับนี่นะครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่าแรปนะครับแต่เป็นฟิล์มใส
ฟิล์มกันรอย
ฟิล์มกันรอยนะครับเป็นฟิล์มใสนะครับนี่เราให้ดูนะครับ ให้ดูนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็ลอกออกนะครับเพราะว่ารถคันนี้มันใหม่นะครับลอกออกก็เงาวับนะครับ ชะแวบมาก นะครับผมดูไฟหน้านะครับตัวนี้เป็นตัวเชนนะครับ ผมก็ไม่ค่อยถนัดนะครับแต่ก็ชอบรถนะครับไม่ค่อยถนัดว่าเขาเปลี่ยนเชนกันตอนไหนนะครับแต่น่าจะเปลี่ยน minor change แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับไฟหน้าเพราะถ้าเกิดเป็นตัวปัจจุบันตัว ล่าสุดตอนนี้เลยมันจะเป็นเส้นตรง นะครับแล้วขึ้นมานะครับผม คือถ้าเราเห็นอยู่ในหนังก็น่าจะเป็นหนัง เจมส์บอนด์หรือหนังที่ว่าผมก็เรียกไม่ถูกนะครับว่า รับจ้างเป็นคนขับรถส่งของนะครับมันมากนะครับใช้ Audi ตัวนี้นะครับ ครับผม นะครับขนาดวงล้อนะครับ20นะครับล้อเดิมๆลายเดิมๆลาย Audi นะครับล้อขนาด20นะครับ ยางก็ถือว่าโอเคนะครับคันนี้ยางปีก็ยังโอเคอยู่นะครับ2017นะครับยาง2017นะครับ ไฮบริด นะครับบ่งบอกว่าไฮบริด นะ เป็นรถสีดำ นี่ขนาดข้างนอกนะครับ ข้างในจะขนาดไหนนะครับผม ข้างในนี่เขาล้ำมากนะครับคันนี้ บอกราคากันอีกทีนะครับ Audi นะครับ A8 A8L เครื่อง 2,000 ไฮบริดนะครับคันนี้ ราคาปี 2016 นะครับขายกันอยู่ที่ 2,990,000 บาท 2,990,000 บาทนะครับ เราจะเริ่มข้างในกันแล้วนะครับ พวกเซ็นเซอร์กระจกนะครับมีหมดนะครับ นี่นะครับ ปุ่มนะครับ เขาล้ำจริงๆอ่ะผมบอกได้คำเดียวเลยว่า คือตอนแรกนะผม ก็เคยไลฟ์เคยสัมผัสว่าซีรีส์7เป็นยังไง S300 เป็นยังไงนะครับแล้วก็ LS 460คือระบบเป็นยังไงแต่พอเข้ามาใน Audi นะครับ Audi เขาจะ เหมือนกับนั่งอยู่ในยานอวกาศนะครับเนี่ยกดปุ่มก่อน นี่เครื่องสตาร์ทติดแล้วนะครับกดปุ่มเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับกล้องวิ่งขึ้นมา นี่ผมปิดอีกครั้งนะครับ นะดูนะครับความไฮเทคของเขา เหยียบเบรกกดปุ่มปุ๊บเสียงเครื่องจะยังไม่ดังเพราะมันเป็นระบบไฮบริดกดปุ่มสตาร์ทพวงมาลัยจะลงขยับเพราะว่าตั้งไว้เซตไว้กับเบาะตัวนี้ก็จะขึ้นนะครับหน้าจอให้ดูกันอีกครั้ง นี่ แล้วมันสุดจริงๆอ่ะครับคันนี้ คือ ระบบเขาถ้าพูดกันตรงๆนะครับ และเป็นประตูดูดนะครับตัวนี้ เบาๆนะครับ เห็นไหมครับเป็นประตูดูดนะครับ ประตูดูดนะครับ4บาน นะครับ คันนี้ เบาะหนังนะครับเป็นสีออกน้ำตาลไหมสีเข้มนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับ คือถ้าจำไม่ผิดก็ตัวนี้น่าจะเป็นตัว รองขาครับตัวนี้นะครับพนักพิงรองขายื่นออกมานะครับ คือเบาะคู่หน้าของAudi A8 นะครับ A8L ที่เห็นผ่านตานะครับว่าทำไมมันถึงมีตัวปรับเยอะมาก ผมว่าน่าจะประมาณ 12 ทิศทาง นะครับเบาะปรับได้ถึง 12 ทิศทางนะครับ มอเตอร์ฝังอยู่ทุกจุด เพื่อการอำนวยความสะดวกนี่ส่องหน้าจอนะครับ เมื่อกี้คุณพี่ปรับนะครับลองแตะดูนะครับเดี๋ยวผมแตะฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ เพราะว่าผมกดแล้วนะครับ นี่นะครับเบาะ ลักษณะนะครับ การปรับเบาะนะครับ ทิศทาง ตัวนี้นะครับ ตัวด้านหลังนี่นะครับ ตัวด้านหลังจะให้สูงจะให้ต่ำนะครับ แล้วตัวบีบข้างเขาจะทำสัญลักษณ์เป็นเข้มๆดูนะครับ ตัวนี้คือตัวบีบข้าง ถ้าอยากอารมณ์สปอร์ตขับรถที่เร็วขึ้นก็บีบ เหมือนกับรถที่ว่าก็ใส่เบาะรถสนามนะครับ พวกอาเลคาโลอะไรแบบนี้นะครับ บีบนะครับ เพื่อให้กระชับเวลาเราเลี้ยวโค้งแรงๆนะครับ เบาะรัดเข็มขัดปุ๊บแน่นนะครับ ผมว่าเขาคิดได้แบบใส่รายละเอียดแบบได้สุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ดูนะครับ Navigator ของเขานี่คือเขาบอกลักษณะว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่ทันได้เลือกว่าเฉพาะเจาะจงเราจะไปไหน จะเป็นเหมือนลักษณะแผนที่เหมือนถ่ายจากนอกโลกอะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ย นี่ก็คือประเทศไทยนะครับ นี่น่าจะเป็นพวกอินเดียเป็นรังผึ้งแบบนี้ที่เคยเรียนมานะครับ <laughs> อาจจะติดตลกนิดนึงนะครับผม อยากดูรถครอบครัวด้วยครับ ได้ครับผมถามได้เลยครับคุณพี่รถครอบครัวเอาแบบไหนครับ มีหลายรุ่นมากเลยนะครับผม อยากได้ CRV อยากได้ Fortuner นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกตระกูล Lexus หรือจะเป็น BM X5 Harrier มีหมดครับเป็นรถครอบครัวนะครับ แล้วดูเขานะครับ ข้างหลัง ทีนี้นะครับการขับขี่นะครับน่าจะปรับได้อยู่ประมาณ3โหมดนะครับ3โหมดนะครับ EV เนี่ยหมายความว่ามอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็มา หมวด ปกตินะครับใช้มอเตอร์ เดี๋ยวนะครับมอเตอร์ไฟฟ้ากับ ระบบไฮบริดผสมผสานกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าตัว S นี่ก็คือสปอร์ตนะครับสปอร์ตนี่คืออัตราการขับนี่อารมณ์สปอร์ตขึ้น แต่อัตราการสิ้นเปลืองนี่อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ ดูนาฬิกา คือรถยุโรปผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่า เคย สงสัยไหมครับว่า เนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นเบนซ์ไม่ว่าจะเป็นพวก BM นะครับ ถ้ามาจากฝั่งยุโรปกันเลยทีเดียว เขาจะมีลักษณะนาฬิกา เบนซ์อาจจะอยู่นี้นะครับแล้วแต่รุ่นไหนค่ายไหน แต่ คอนโซลนะครับส่วนมากจะฝังด้วยนาฬิกานะครับ บ่งบอกถึงอะไรครับ หนึ่งนะครับความตรงต่อเวลานะครับในการทำงาน ผมว่าเกี่ยวนะครับเพราะว่าฝรั่งเรื่องเวลาเขาสำคัญมากนะครับผม นะครับ ตัวนี้ตัว AV นะครับหมวดนี้ประหยัดมากนะครับ หมวดนี้ครับ นี่ครับช่องแอร์ นี่คือเปิดปิดนะครับ ให้ลมออกลมเข้านะครับแล้วแต่นะครับ ตัวนี้ก็สัญลักษณ์นะครับถอย เห็นนะครับตัวนี้ก็ม่านนะครับข้างหลัง นะครับ ตัวนี้เกี่ยวกับเรื่อง พวงมาลัยนะครับเสียงเตือนผมว่าน่าจะไม่ได้รัดเบลต์นะครับ นะครับ แล้วก็หมวด คือตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเลือกอะไรเกี่ยวกับเรื่องแผนที่ครับใส่ เลือก หมวดนู่นหมวดนี้นะครับตัวเลขนะครับ กดได้นะครับเนี่ยกดปุ๊บจะขึ้นหน้าจอนะครับผม ของทุกสิ่งทุกอย่างใช้ได้หมด ตัวนี้ก็บ่งบอกนะครับสัญลักษณ์เบาะอุ่นนะครับลมอุ่นลมเย็น Navigator นะครับเพราะผมเปิดอยู่ผมปิดดูนะครับ พอผมปิดดูนะครับมันก็จะกลับสู่หน้าจอหลักนะครับทำให้เราเลือกนะครับ หมวดต่างๆได้นะครับนี่นาฬิกานะครับนี่แผนที่นะครับ นี่นะครับแมป นะครับกดดูอีกทีนะครับก็กลับมาเป็นหมวด Navigator แต่ถ้าเกิดเมนูกดปุ่มนี้นะครับ ระบบเขาเยอะจริงๆนะครับแล้วถ้าเกิดว่าพอกดปุ่มนี้ปุ๊บผมจะเลือกยังไงนี่ครับ คนอื่นผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกตัวอะไรผมชอบเรียกว่าพวก Dialog นะครับพวกจอยพวกหมุนอย่างเงี้ยครับ เหมือนเราเล่นเกมอะครับหมุนเลือกนะครับถ้าเป็น BM จะอยู่ตรงนี้นะครับ BM จะอยู่ลักษณะตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นแป้นนะครับกด นะครับ Audi อยู่ตรงนี้ ออกยังไงครับ back เลยนะครับตรงตัว บอกเลยนะครับ back นะครับ ตรงนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องเครื่องเสียงนะครับผม ใช่ ตัวนี้มี นะครับ Paddle Shift นะครับ Paddle Shift อยู่ข้างหลังนะครับอัตราทดเกียร์นะครับ8 speed ผมว่าอัตราการ แบบแรงบิดนะผมว่าสุดนะครับไฮบริดใช้มอเตอร์ไฟฟ้าช่วยนะครับผม นะครับคันนี้8 speed นะครับอัตราการสิ้นเปลืองนะครับโดยเฉลี่ยนะครับ รถ body ใหญ่ขนาดนี้น้ำหนักขนาดนี้นะครับแต่ผมถือว่าเขาประหยัดมากนะครับเขาเฉลี่ยได้อยู่ประมาณ16กิโลนะครับต่อลิตรนะครับการสิ้นเปลืองเพราะเขาจะเอามอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยนะครับ แรงม้าก็200ต้นนะครับ คันนี้ นะครับฝากเบอร์ฝากอะไรไว้ได้นะครับอยากดูรถคันไหนนะครับ เดี๋ยวหนึ่งจะพาดูนะครับผม คันเกียร์ก็ชอบมากเลยนะกระชับมากเลยนะครับดูคันเกียร์เขานะจับแบบถนัดเลยนะครับ นะ แบบนี้เลยนะครับ ให้ดูข้างหลังกันนิดนึงนะครับผม ได้ยินไหมครับ ได้ยินนะครับผม ให้ดูก่อน นิดนึงนะครับ ประตูดูด4บาน ลองนั่งดูครับข้างหลัง นะครับ ทีนี้ข้างหลังนี้นะครับเป็นตัวบังคับ ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์รูปนะครับ เห็นไหมครับ บ่งบอกว่า ปฐมพยาบาลก็คือ สัญลักษณ์นี้นะครับ เปิดมาปุ๊บ นะครับเป็นช่องอีก นะครับ ไว้เก็บของใส่ของนะครับ แล้วก็นี่ก็มีครับที่เปิด นะครับ ตัวนี้ก็ปรับนะครับเกี่ยวกับเรื่องแอร์นะครับข้างหลัง อุณหภูมินะครับ ปิดแอร์แล้วนะครับบังคับได้จากตรงนี้นะครับ แล้วหลายคนสงสัยว่าเอาขึ้นได้ไหมเอาขึ้นได้ครับ แล้วเราจะลงยังไงครับ นี่นะครับ เอาขึ้นนะครับ ถ้าเกิดมีคนนั่งนะครับผมเอาขึ้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครนั่งนะครับเราก็เอาลงเหมือนเดิมครับ นี่ นะครับ ปุ๊บ ถือว่าหรูหรานั่งสบายนะครับ ถือว่าค่อนข้างสบายเลยแหละครับ ที่เคียร์บุรี นะครับ ทำที่เคียร์บุรีมาด้วยนะครับ แล้วก็ปลดออกนะครับเอาบุหรี่ทิ้งนะครับ แล้วเราก็ปิดกลับเหมือนเดิม ม่านนะครับม่าน นี่นะครับข้างหลังบังคับได้จากคน นั่งเหมือนกันนะครับนี่ครับม่านนะครับ โอ้ เหมือนเราร้อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นข้างบนนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นน่าจะเป็นหลังคาแก้วนะครับท่อนหลังท่อนหน้าเป็นสลูปนะครับนี่ผมปิดนะครับอากาศมันร้อนนะครับเมืองไทย นะครับตัวนี้ก็ เป็นม่านไฟฟ้าเหมือนกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมดนะครับ แล้วดูไฟเข้ามานะครับตัวนี้กดมาปุ๊บไว้มองหน้านะครับ เสริมสวยได้นะครับเนี่ยเสริมสวยนะครับกลางค่ำกลางคืน แล้วดูไฟก็มาผมนึกว่าอยู่ในโรงแรม5ดาวนะครับแล้วสั่งการด้วยเสียงได้ไหมครับหลายคนสงสัย มีนะครับช่อง นะครับ ไม่บางทีเราจะสั่งการด้วยเสียงภายในรถอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับ แล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูสลูปนี่นะครับกดปุ่มตรงนี้นะครับไอ้นี้เฉพาะม่านนะครับเฉพาะม่านนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ มันขึ้นลงได้อย่างเดียวนะครับผม นี่เห็นไหมครับ อากาศถ่ายเทนะครับเปิดเพื่อรับอากาศหรือ อยากดูชมวิวนะครับ กดกลับนะครับ จังหวะเดียวและเดี๋ยวก็จะ พับลงปกตินะครับนี่นะครับ แล้วก็ปิดม่านตามหลังอีกทีหนึ่งนะครับกันร้อนนะครับผม นี่เห็นไหม ผมว่าเขาถือว่ากว้างนะครับ กว้างมากครับท่านลูกค้ากว้างพอสมควรเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ โดยรวมๆนะครับผมถือว่าโอเคเบาะหนังนะครับทำความสะอาดง่ายนะครับ แล้วถามว่าดอกเบี้ยหลายคนสงสัยนะครับดอกเบี้ยบอกเลยแล้วกันนะครับว่าดอกเบี้ยพิเศษได้แน่นอนนะครับ 2.79 นะครับสำหรับรถคันนี้เพราะปีมันใหม่นะครับแบงก์ก็จะมีกฎเกณฑ์กำหนดนะครับว่า ปีไหนดอกเบี้ยเท่าไหร่จะใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้ไหม 2.79 คันนี้ใช้ได้ครับ จัดได้เยอะครับ นะครับสนใจเข้ามาดูรถกันได้ครับสวยจริงนะครับ เครื่องนี้เงียบมากนะครับเป็นระบบไฮบริดนะครับมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยนะครับผม ให้ดูเครื่องกันนิดนึงนะครับ นี่นะครับ คือให้เห็นนะครับว่ารถเพิ่งมานะครับ เราไม่ได้ไปทำความสะอาดอะไรนะครับดูพวกกิ๊บพวกน็อตนะครับไม่ได้ขัน รถมาเดิมๆนะครับวิ่งน้อยนะครับ 20,000 โล 20,000 กว่าโลดีกว่าครับ 20,000 กว่าโลนะครับรถสวยๆ นะครับเสียงเครื่องก็เงียบมาก นี่ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ ดูนะครับ สติกเกอร์นะครับ มีหมด น็อตเป็นหัวจีบไม่เคยขันดูได้นะครับ คือเอากันง่ายๆว่ารถเพิ่งมาล้างแค่ฝุ่นออกแล้วก็เอามาไลฟ์กันเลยนะครับผม อ่ะ ทีนี้ก็ ดับเครื่องก่อนเนี่ยนะครับ ที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้นะครับบอก ที่ขึ้นโชว์หน้าจอ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะปรับได้ประมาณ12ทิศทางนะครับสำหรับ Audi นะครับ ปรับได้ประมาณ12ทิศทาง นะครับ ดูภายในนะครับความสวยงามของเขานะครับ ดูนะครับ นะครับตัวนี้นะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับไว้ลองเวลาขึ้นรถเดี๋ยวสกปรกนะครับ และตัวนี้เป็นน่าจะเป็นพวกหนังกลับนะครับเนี่ยนะครับดูสวยมากอาคานาร่านะครับอาคานาร่าหมายความว่ายังไงคือ ทนไฟนะครับไม่ติดไฟนะครับความเข้าใจของผมผมคิดเอาเองนะ <laughs> นะครับ แล้วดู นี่นะครับล็อก off นะครับล็อกปิดเปิดนะครับ ของเขา นะครับฝาท้ายเปิดได้จากข้างในนะครับ นี่ล็อกฝั่งซ้ายฝั่งขวาล็อกกระจกได้หมดนะครับ ขอปิดเครื่องนิดนึงดับเครื่องก่อนนะครับผม นี่นะครับ ไฮบริด scuff plate ไฮบริดนะครับ แล้วก็พวกชุดแต่งชุดสเกิร์ตนะครับข้างบนก็เป็นสีปกติแต่ขอบข้างในจะเป็นพวก แผ่นเพจแผ่นอลูมิเนียมอย่างดีนะครับ สีดำตัดขาวถือว่าโอเคครับ นี่ครับ ประตูดูดนะครับ รถคลาสนี้ต้องประตูดูดนะครับระดับผู้บริหาร เรื่องช่วงล่างไม่ต้องห่วงนะครับสุดยอด ขอบคุณครับคุณเทวฤทธิ์ นะครับวันนี้ ก็ต้องขอ ลากันไปก่อนอยากจะให้รู้ว่าเรามีรถนะครับ Audi A8L นะครับไฮบริดเครื่อง 2,000 นะครับปี 2016 นะครับกฤษดาขายอยู่ที่ 2,990,000 บาทนะครับสนใจติดต่อไม่ใช่เฉพาะรุ่นนี้นะครับรถที่เต็นท์มีอีกเกือบ 400 คันติดต่อ 1 มาได้นะครับ1กฤษฎาคุดคาเบอร์โทรศัพท์นะครับ086-865-6996 นะครับ086-865-6996 นะครับปรึกษากันได้นะครับ ปรึกษากันได้นะครับเพราะเป็นคนชอบรถเหมือนกัน แล้วขอให้ผมได้ดูแลนะครับเข้ามาติดต่อ1นะครับ เรื่องรถไว้ใจกฤษดา แถมพ่วง1ด้วยนะครับ ลืมบอกอีกนิดนึงครับป้ายสงวน นะครับผมป้ายนี้สงวนนะครับ พอดีว่าไม่ได้ขายพร้อมรถนะครับ ขอแจ้งนิดนึงนะครับว่าสงวนนะครับคันนี้ วันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับสวัสดีครับ